Flow in หรือ Flow out เช้าวันนี้คุณผู้ชมดูกันนะคะ กับอาจารย์บีเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์ทรีนีตี้ค่ะอาจารย์บีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อง flow in สิใช่ไหมเช้านี้ดูรูปการแล้ว
เจ้สวัสดีครับ ก็ตอนตอนแรกมันเบ้ไปโฟเอานิดนึงเสร็จแล้วก็เอาจริงๆคือตอนนี้ยังไม่เห็น smart money เข้ามาจริงจังเหมือนกับ retail เพิ่งเริ่มเล่นกันเองอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าตอนนี้มันตีกลับมาเป็นฝั่งบวกแล้วนะครับเดี๋ยว
อืม
share screen นิดนึง
ได้เลยค่ะ
นะครับเอ่อสกรีน
จริงๆอาทิตย์นี้แบบติดอะไรนะสับขาสับขาไปมาไปมาตลอดทุกวันเลยนะ
อันนี้ก็ อืม
นี่วันศุกร์แล้วมา
ใช่มัน มันไม่แน่นอนเนี่ยเจ้คือคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่นิ่งเลยคือเดี๋ยวมันสลับซ้ายสลับขวาแล้วก็คือคือความชัดเจนมันไม่มีแล้วมันพร้อมจะเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเอ่อดู
อืม
flow ก่อนแล้วกันนะครับคืออย่างที่เรียนเนี่ยตอนแรกเนี่ยคือไม่มีฝั่งไหนเลยที่ที่ที่บวกเกินร้อยล้านวิธีการเราสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็คือเอ่อ flow in หรือ flow out ที่ว่ามีเลขตั้งแต่หลักร้อยล้านขึ้นไปนะครับยิ่งหลักร้อยล้านเยอะเนี่ยแสดงว่ามันมาแล้วก็พอเราเห็นเนี่ยลักษณะการชูดของราคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว SET หรือว่า SET ห้าสิบเนี่ยชูดขึ้นมาด้วยความแข็งแรงเนี่ยมันก็แสดงว่ามันผ่านจุดกลับตัวมาแล้วเพราะฉะนั้นจุดกลับตัวตรงเนี้ยถ้าเรามองว่ามันคือแรงซื้อสู้อะเหมือนทองเมื่อคืนนะครับ
อืม
ทองเมื่อคืนมีแรงขายกดลงมานั่นแสดงว่ามันเกิดแนวต้านหรือแนวรับที่มีความสำคัญ
อืม
คือเวลาเราดูว่าแนวต้านแนวรับที่มันมีความสำคัญเนี่ยก็คือดูว่าความแรงของการสวนกลับอะมันมันมันรู้สึกเยอะไหมอะไรมันมีแรงแบบแรงๆเร็วๆไหมอะไรเงี้ยนะครับเคสเนี้ยถือว่าถือว่าใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคือตอนนี้ก็เรียกว่าฝั่งซื้อมีความได้เปรียบเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราบวกโดยคร่าวๆเนี่ยนะครับฝั่งนี้มันมากกว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่หุ้นมีการบวกบวกหลายๆเปอร์เซ็นต์นะครับ ตลาดยังไม่ได้เป็นแบบว่า มีลบทั้งทั้งก้อนหรืออะไรเงี้ยแสดงว่าตลาดมันไปได้ตลาดมันแค่รอความชัดเจนเฉยๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือภาพของเอ่อ flow in flow out นะครับแล้วก็วันนี้ดีด้วยนะครับตรงที่ว่าต่างประเทศเนี่ยก็คือเขียวหมดเลยนะครับ
อืม
พอมันเขียวหมดเลยมันก็ส่งเสริมให้บรรยากาศการลงทุนหรือว่าการเทรดของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับสแกน real time มันก็จะเห็นภาพของเอ่อตัวหุ้นสีเขียวเนี่ยเต็มแผงเลยส่วนสีแดงเนี่ยก็จะแหว่งแหว่งหน่อยนี่แสดงว่ามันเบ้ไปทางฝั่งซื้อมากกว่าขายแล้ว
อืม
ประมาณนี้เจ
ค่ะถ้าอย่างนั้นบรรยากาศโดยรวมเช้าวันนี้ยังเป็นฝั่งที่มีแรงซื้อเข้ามาชนะแรงขายต้องบอกแบบนี้นะแต่ว่าระหว่างวันคุณผู้ชมติดตามด้วยนัยยะของประเด็นการเมืองระหว่างที่เราตามมาตลอดหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่
มันเห็นอะไรที่ชัดเจนไหมจันบีว่ามันแบบ มันเลือกไหมมันเลือกไหมมันเลือกข้างไหม
อืม คือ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 ในภาพของการเมืองในรายละเอียดอะผมคงคงไม่ได้พูดเยอะเพราะว่ามันเราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่า
ไม่หมายถึงว่าตลาดตลาดตัวหุ้นบวกหุ้นลบอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่สิ่งที่กำลังจะตอบ เออ แต่สิ่งที่ตลาดต้องการนะตลาดแค่ต้องการความชัดเจน
อืม
คือคือตลาดไม่สนว่าใครจะมาหรืออะไรแต่ตลาดต้องการให้ความต่อเนื่องของการดำเนินกิจการการงานเนี่ยมันเดินหน้า นึกออกใช่คือคือคือถ้าสมมติมันหยุดชะงักมันสูญญากาศหรือมันมีความไม่แน่นอนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกำหนดนโยบายทางการลงทุนหรือว่าการพิจิตรหรือว่าการคาดการณ์ได้ว่าเออมันจะเป็นยังไงแต่พอเวลามีรัฐบาลชุดนั้นชุดนี้โผล่มาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมันมีความชัดเจนของการทำงานเนี่ยมันพิจิตรได้เออมันมันชี้แจงได้มันอธิบายด้วยเหตุด้วยผลได้แต่พอเจ๊บอกว่าไม่สุญญากาศไม่รู้จะจบยังไงอย่างเงี้ยคือเขาทำอะไรไม่ได้ซึ่งโดยหลักการของการลงทุนโดย
อืม อืม อืม
policy หลักเขาจะเขาจะพยายามไม่ยุ่งกับประเทศที่มันมีปัญหาเรื่องพวกนี้เยอะ
อืม
แต่เพราะนั้นคือมันเป็นเหตุหนึ่งที่ทำไมประเทศเราเนี่ยมันถึงเป็นภาพของการที่ว่าเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยมันขาดขาดเกินเกินหรือว่าเป็นภาพของการที่ว่าก่อนหน้านี้สองสามปีอะประเทศเรามัน underperform มากกว่าคนอื่นแบบเยอะมากๆจนเปิดความผิดปกตินะครับก็ เชื่อว่าตอนนี้เอาเป็นว่าตอนนี้จากการที่ตลาดตอบสนองเนี่ยตลาดเชื่อมั่นพอสมควรนะครับว่ามันจะเกิดความชัดเจนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรพลิกนะครับประมาณนี้ครับถ้าถ้าถ้าดูจากอาการของ
ค่ะ อ่ะ <laughs>
ตัวหุ้นที่บวกสแกนที่ขึ้นมา
เออ
real time flow in flow out เครื่องมือเครื่องไม้ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าตอนนี้มันบวกมากกว่าลบ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้ดูในภาพรวมนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปส่องกันในหุ้นห้าสิบตัวซีจันบีว่าตอนนี้เขาเลือกทางหรือยังเขาจะชัดเจนกว่านี้ไหม
ครับ ใช่ ได้ก็เดี๋ยวเรามาดูในภาพของตัวเอ่อ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า จริงๆสัญญาณมันเตือนมาตั้งแต่เมื่อวานคือคือเมื่อวานเนี่ยมันมีภาพของการพักตัวแต่ว่าอันนี้อันนี้ผมคุยเล่นๆแล้วกันคือการพักตัวเมื่อวานถ้าใครสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตว่า SET ขึ้นแต่ว่า SET ห้าสิบแบบไม่ขึ้น ภาพที่เกิดก็คือว่ามันกดด้วยเดลต้ากับแอดวานซ์นะครับสองตัวนะครับแล้วก็ที่เหลือถ้าถ้าเราไม่นับไอ้สองตัวเนี้ยตลาดยิงบวกนะ
อืม อืม
เพราะว่าแค่แค่เดลต้ากับตัวตัวแอดวานซ์กดตลาดเนี่ยมันก็คือจำเท่าจำนวนจุดที่มันลงกันแหละแต่คราวนี้พอ
ค่ะ
sentiment มันไม่ดีเนี่ยมันก็เลยเกิดการเทแล้วก็เกิดภาพของการที่ตอนกลางคืนก็เหมือนบินก็ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นแค่การขายเก็บเงินสดไปใช้หรืออะไรสักอย่าง something หรือเปล่าชั่วคราวนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพของเทคนิคก็คือว่าแปดศูนย์สามนะครับแล้วก็เจ็ดเก้าสี่เราตีมันกลมๆแล้วกันนะผมตีกลมๆก็คือตั้งแต่เจ็ดเก้าห้าจนถึงประมาณแปดร้อยนะครับหรือว่าแปดศูนย์ห้าก็ได้เนี่ยตรงนี้จะเริ่มเป็นฐานที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับในการที่แบบว่าถ้าสมมติมันไม่หลุดอะโอกาสที่มันจะลงอะมันไม่มีแล้วแล้วก็มันเริ่มมีโอกาสในการขึ้นไป
อืม
test ต้านข้างบนก่อนนะครับทีนี้พอเราคิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดู double check ด้วยในแง่ของ volume profile คือ pricing กับในเรื่องของปริมาณคือมันมีส่วนประกอบสองอันเนาะเวลาเราดูเทคนิค ก็คือเรื่องของราคาและปริมาณการซื้อขาย มันก็ดูให้ครบทุกมิติว่ามิติของเอ่อภาพของ volume สะสมนะตอนนี้มันเป็นยังไง ก็ปรากฏว่าจริงๆเราก็คิดถูกส่วนหนึ่ง แต่ว่าถามว่ามันถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง มันยังไม่ชัวร์ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคือวันนี้ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากให้มันยืนอยู่เหนือประมาณสักแปดหนึ่งศูนย์บวกๆขึ้นไป ซึ่งตอนนี้เราอยู่ประมาณ แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ
อืม
เอ่อ วี แวป มันเนี่ยตอนนี้ที่เป็นของชุดล่าสุดเนี่ยที่ตั้งแต่กันยาเปิดมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแถว แปดศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ตัวค่าเฉลี่ยตัว พี โอ ซี Max ที่มีการสะสมจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ แปดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้รอเลือกทิศทาง อันนี้คือสามเหลี่ยมอย่างแท้ทรู คือไซด์เวย์อย่างชัดเจน เพราะว่าเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณเกือบประมาณเกือบเดือนกว่าแล้วนะครับ อันนี้ถ้าหลุดข้างล่างเนี่ย support ใหญ่ที่อยากให้ดูก็คือประมาณแถว เจ็ดเจ็ดห้า เลย ซึ่งลึกนะฮะ แต่ว่ามันจะต้องหลุดตรงข้อข้อต่อตรงนี้ก่อน
อืม
ตรงประมาณ เอ่อ เจ็ดเก้าห้า ต้นๆตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนถ้าสมมติลอยขึ้นฟ้าเนี่ยไม่แนะนำให้หา target ก็คือพยายาม trailing ขึ้นไป เพราะว่าขึ้นรอบนี้น่าจะแรง เพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าตรงนี้คือยอดของการสะสมที่ค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
อันนี้การสะสมที่ค่อนข้างเยอะเมื่อเลือกทิศทางอ่ะมันจะเกิด direction เสมอ เอ่อ รอบที่แล้วเนี่ยการสะสมที่เกิดขึ้นเนี่ยเฉพาะแค่ตรงข้างล่างนะครับ เมื่อเทียบกับข้างบนตอนนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นนะสะสมแค่กระจิ๋วเดียวเองเนี่ย เอ่อ พลังในการสะสมเนี่ยมันยังขึ้นได้ขนาดนี้ลอง ลอง ลอง ลองนึกภาพดูว่าถ้าตรงนี้ทุกคนพร้อมใจกันว่าตรงนี้คือจุดที่น่าลงทุนแล้วเป็นลักษณะของการที่ว่าจุดต่ำสุดของ ของรอบของตลาดไทยอ่ะ อ่า โอกาสแล้วค่อนข้างจะเป็นการที่มันจะแรงต่อมันมีนะฮะ
ค่ะ
เออ นะครับ ด้วย ด้วย ด้วยพลังตรงนี้
อืมแต่ตอนเนี้ย
นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้
ที่เราคุยกันคือแปดร้อย
ครับ
แปดหนึ่งหนึ่งจุดแปด
แปดร้อยสิบ
แปดหนึ่งหนึ่งจุดแปด คือมันยืนเหนือตัวเลขสำคัญของเราหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
แปดหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์เก้าแปดศูนย์แปด
ใช่ใช่
คำถามคือ
ใช่
follow long ไหม
คือตรงนี้เราจะ เรา เราต้องเรียกว่าเราเบส คือ คือการ follow เนี่ยก็คือเหมือนกับประมาณว่ามันต้องเบรกขึ้นมา อ่า ด้วย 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 logic ใด logic หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้มันเบรกก็จริง แต่มันยังไม่ firm แล้วมันยังก้ำกึ่ง เพราะฉะนั้นคือ อ่า อย่างที่เจบอกก็ได้ จะเรียกเขา follow ได้ หรือว่าเลือก bet ตรงจุดกลับตัวก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ผมแนะนำก็คือว่าราคาต่ำสุดของวันนี้กับราคาต่ำสุดของแท่งสีแดงเมื่อวานเนี่ยใช้เป็น stop ที่ดีครับ แปดศูนย์สามกับ
อืมอืม
แปดศูนย์หก เนาะ เป็น stop ที่ดี
ค่ะ
เออประมาณนี้ครับ
อ่า อ่าแท่งเมื่อวานแท่งเมื่อวานแท่งเมื่อวานเป็นเป็นกำเขาเรียกอะไรเป็นจุดให้เราแล้วกัน
ครับ ใช่ เป็นเป็น คือ คือมันเป็นอย่างนี้ คือเหมือนเวลาเราไป เราไป เราเดิน เราเดินเท้าไปเรื่อยๆ เดินเที่ยวไปเรื่อยๆเนี่ย แท่งแดงเนี่ยเหมือนกำแพงบ้าน รั้วบ้านของเพื่อนบ้าน หรือว่าของหมู่บ้านที่เราเพิ่งเดินไปถึง
<laughs>
อันนี้คือเราจะเดินต่อได้เนี่ย คุณต้องข้ามกำแพงนี้ได้
อืม
อันนี้คือกำแพงเนี้ยมันก็จะมีทั้งกำแพงที่กว้างยาวสั้นสูงต่ำไม่เหมือนกัน
อ่ะค่ะ
มันแล้วแต่ว่าเราไปเจอกำแพงอะไร
อ่า
บางทีเราไปเจอกำแพงเมืองจีนเงี้ย มันก็จะข้ามยาก
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติมันเป็นแค่รั้ว เล็กๆหมู่บ้านธรรมดาสั้นๆเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายอะมันก็จะผ่านไปได้ค่อนข้างที่จะง่ายซึ่งถามว่าตรงนี้มันเป็นกำแพงเมืองจีนไหมผมมองว่ามันเป็นแค่รั้วบ้านธรรมดา
อืม
โอกาสที่จะผ่านเนี่ยมันง่ายนะครับเพียงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขซึ่งเงื่อนไขที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องรอพัฒนาการของเหตุการณ์ที่มันกำลังทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
ค่ะ อืม
กลับขึ้นมานะครับบางทีเนี่ยภาพของความวุ่นวายเนี่ยจริงๆมันต้องย้อนกลับไปดูว่าประเทศไทยที่มันมีตั้งแต่มันมีปัญหากับระเนระนาดลงมาเนี่ยมันมีปัญหาตั้งแต่ต้นเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแต่ถ้ามุดปัญหาตรงนั้นมันจบไปแล้วทุกอย่างกลับมาเข้าสู่แท็กของการวิ่งปกติอ่ะมันอาจจะวิ่งกลับไปที่เดิมก็ได้อ่าอันนี้อันนี้แค่มโนเฉยๆก่อน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือเราเป็นนักเทคนิคเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะก็รู้ข้อมูลแล้วก็นำประกอบการตัดสินใจแต่เราเทรดเนี่ยก็คือเทรด
อืมอืม
what you see ก็คือถ้ามันบอกว่ามันจะขึ้นคุณก็ต้อง bias ขึ้นถ้าสมมติมันบอกว่ามันจะลงคุณก็ต้อง bias ลงแต่ตอนนี้มันสิ่งที่มันกำลังจะบอกคือตรงนี้ตั้งแต่ประมาณวันที่หนึ่งก็คือต้นเดือนกันยาขึ้นแล้วพักตัวการพักตัวเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อพักเสร็จปุ๊บวันนี้ตีกลับถามว่าถ้ามันแย่เนี่ยมันลงไปนานแล้วมันจะไม่ตีกลับอย่างนี้หรอก
ค่ะ อืม อืมอืม
คือถ้ามันไม่ดีนะมันจะกระโดดลงทันทีเพราะทุกคนจะต้องแย่งกันขายทุกคนจะต้องรีบหนีตายเหมือนกับประมาณเวลาเราเกิดไฟไหม้หรือเกิดทำอะไรสักอย่างที่มันมีปัญหากับว่ามันมันมันวิกฤตแล้วอย่างเงี้ยคือมันจะไม่มีใครสนใจอะไรทั้งนั้นแต่ถ้ามุดมันมีการสนใจมีการหลอกล่อมีการตั้งรับมีการแบบทุบลงมาแต่มีการแบบว่ามีวางบิดมีมีชั้นเชิงมีหลอกไปหลอกมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือแสดงว่ายังไม่จบจริง
อืม อืม ค่ะ
เออประมาณเนี้ยครับ
อ่ะอันนี้คุณผู้ชมไปวางแผนสำหรับตัวของฟิวเจอร์นะคะแต่ไม่รู้มันเกิดขึ้นในทองคำหรือเปล่าตีสองตีสามเมื่อคืนนี้ไม่รู้ใครใครได้หลับได้นอนหรือเปล่ายิ่งสูงยิ่งหนาวแบบนี้
อืมครับ
มาดูกันนะคะว่า
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานแล้ววันนี้บอกอะไรบ้าง
คือคือ อืมคือคือถ้าถ้าสมมติเราดูอ่ะเราต้องยอมรับก่อนว่าทองมันเป็นขาขึ้นคุณต้อง bias long
อืม
คือคือจะจะคุณจะมองว่าทองมันแพงหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แต่คือถ้าอยู่หน้าเทคนิคคุณต้อง bias long แล้วก็ต้องย่อ
ค่ะ
long ย่อ long ไปจนกว่าแนวโน้มตรงนี้มันจะเปลี่ยน
อืม
นะครับเออเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเรานับแท่งราคา basic เลยเนี่ยไม่ต้องไปสนใจระยะมันเนี่ยตอนนี้ก็คือเริ่มเป็น inside bar แต่เป็น inside bar แบบเบ้ขึ้นเพราะว่ามันบวกมากกว่าลบเนาะเพราะฉะนั้นคือตรงประมาณเนี่ย
ค่ะ
สามพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น support ที่สำคัญสำหรับการกำกับความเสี่ยงระยะสั้น
อืม
เอ่อทุกๆยี่สิบห้าเหรียญของทองคำจะเป็นแนวรับแนวต้านที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยเราสังเกตเลย สามพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ สามพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สามพันห้าร้อย ดูนะฮะ low เมื่อวานเนี่ย สามพันยี่สิบ กว่ามันจะเหวี่ยงอยู่แถวเนี้ยเสมอ แล้วมันเหวี่ยงบวกลบนิดนึง
อืม
เพราะว่ามันมีเรื่องของความโลภความกลัวหรือว่าการ slippage ของออเดอร์หรือเวลาที่เอ่อพวก bot หรือว่าพวกเอ่อนักลงทุนยิงออเดอร์ออกมาแล้วมันสไลด์ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เราก็ดูประมาณนั้นแต่ถ้าสมมติเนื่องจากวัวมันแรงมากเนี่ยคุณอาจจะใช้ทีละห้าสิบเหรียญก็ได้
ใช่กำลังจะถามอยู่เลยคือ
นะครับอันนี้
ยี่สิบห้าหนักไม่พอแล้วไหมจารย์บีเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เป็น
ใช่
all time high นะ
อืม
เวียงวันละแบบ
อืมโวมันเยอะ
ห้าคือห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่มีโอกาสเกิดเลยนะเมื่อวานก็เกิด
อืม ใช่แต่ผมแนะนำอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าในในลักษณะของ condition ที่เราอยู่ตอนนี้มันคือ trending zone
อืม
Trending zone สิ่งที่จะทำให้คุณรวยคือ buy and hold ไม่ใช่การเทรด
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำแล้ว slope มันยังสวยอย่างเงี้ยเราควรจะต้อง adjust minute ก็คือหา minute ที่มัน run แล้วให้ระบบเทรดของเราอะ run แล้วมันไม่มันไม่ห่างจากค่าเฉลี่ยจนเกินไปคำว่าไม่ห่างจากค่าเฉลี่ยเกินไปแต่ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น
เออ
สมมุติว่าผมเอาเอ่อ trend line เนี่ยใช้เนี่ยผมมองว่า trend line เนี่ยใช้ได้อย่างเงี้ยระยะจากตรงนี้ถึง stop ของ trend line เนี่ยมันโอเคแสดงว่าผมใช้ time frame เนี่ย run trend เนี่ย work อยู่
อืมอืม
มันเหมาะสมกับความเสี่ยงกับ return ที่เราคาดหวังนึกภาพออกไหมเจ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่ถนัดตี trend line คุณจะใช้ indicator อะไรใดๆก็ได้ เช่นสมมติเราบอกว่าผมเราก็ใช้ อี เอ็ม เอ run แล้วกันอ่ะอันนี้ อี เอ็ม เอ run เนี่ยเราก็มีการ adjust อี เอ็ม เอ อันนี้คือเทคนิคสมัยเก่ามากนะครับ
อืมอืม
เช่นสมมติเราใช้ ยี่สิบ อี เอ็ม เอ run อ่ะ ยี่สิบ อี เอ็ม เอ run คือมันแตะตรงประมาณ สามห้าหก ตรงนี้ ซึ่งเรามองว่าเออตรงนี้มันน่าจะเป็น support ของเรา เราก็ใช้เส้นนี้ไป หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เมื่อไหร่ก็จบ แต่ว่าถ้าเรามาบอกว่าเฮ้ยยี่สิบ มันเร็วไปนะครับ เราอยากให้เข้ามาที่ตัว support ตรงนี้เลย เราก็ต้องมาดูว่าเขาอาจจะใช้อะไร เขาอาจจะให้ ห้าสิบ หรือใช้ร้อยหนึ่งหรือสองร้อยอย่างเงี้ย เราก็ลอง adjust เล่นดูว่ามันลงไปเท่าไหร่อ่ะอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะใช้ร้อยหนึ่งนี้ก็ได้ เราก็ใช้ร้อยหนึ่ง run trend แต่ว่าพอใช้ร้อยหนึ่ง run trend ได้จะเห็นความความห่างของของราคา มันจะมี gap คือยิ่งคุณ run trend กว้างเท่าไหร่เนี่ย ระยะของการสวิงมันก็จะสูง ความเสี่ยง risk reward ตรงเนี้ยมันก็จะสวิงเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเป็นพวกแบบว่าเก็บทุกเม็ด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะสิบห้านาทีก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
คุณก็ต้องย่อยลงมาอีก ซึ่งการย่อยลงไปแน่นอนยิ่งย่อยเยอะ ยิ่งผันผวนเยอะ
อืม
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นคือการ action คุณต้องหาความสมดุลของมันตรงนี้ให้ให้พอดีละกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าถามผมเนี่ยคือค่อยๆดูแล้วก็ดูจากภาพใหญ่เนี่ยเอ่อลงไปนะครับแล้วแล้วก็ดู
อืม ดอลลาร์ซีดอลลาร์
slope ไปนะครับอ่ะคราวนี้ในส่วนดอลลาร์มันก็ตรงกันข้ามกัน
อืม
แต่ว่าดีหน่อยรอบนี้เนี่ยที่ว่าบาทแต่มันไม่ได้แข็งผิดปกติมาก
อืม
คือถ้าเป็นทุกทีเอาอาการเงี้ยบาททะลุหลุดสามสองไปแล้ว
สามสองไปแล้วเออ
เออแต่รอบนี้ตรง สามสองจุดสอง เนี่ยมันพยายามเอาอยู่ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อตัว dollar index เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะจะจะอ่อนค่าหรือว่าจะแข็งหรืออะไร คือคือ character ค่าเงินกับตอนนี้กับพวกทองคำตอนนี้มันมันมันเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปเกือบหมดเลยนะครับ เหมือนมันมีการแทรกแซง นะครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นพอมันเป็นลักษณะอย่างนี้แน่นอนฮะเราก็เล่นเหมือนเดิม ก็คือว่าคุณจะเล่น short ก็ได้ ซึ่งจริงๆคุณต้องอยู่หน้า short เพราะว่าทองมันขึ้นอยู่เนาะเออ
อืม
แต่ถ้าสมมติเราไม่อยากเล่น short ให้ใช้เป็นลักษณะของการดัก long โดยที่มีเงื่อนไขนะครับ ก็คือ สามสิบสอง ตรงเนี้ย สามสิบสอง สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า เนี่ยกับ สามสิบสองจุดหนึ่ง ตรงเนี้ยไม่ควรหลุด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเหลือแนวรับอีกสองแนวก็คือ สามสิบสองจุดหนึ่ง กับ สามสิบสองจุดสามสอง เอ่อเป๊ะๆพอดี
ค่ะ
ไม่หลุดไม่ลงเนี่ยหาจังหวะ long แล้วตีกลับ แต่ว่าไม่ควรที่จะรีบ long long เนาะเห็นสัญญาณการกลับตัวแล้วค่อย long นะครับเออประมาณนี้ส่วนคนจะเล่น
อืมอืม ค่ะ
short คุณก็เล่น short ตามปกติ เพราะว่าตรงจริงตรงนี้ condition ของฝั่ง short อะเอาโดยกราฟมันได้เปรียบกว่านิดนึงอ่าว่างั้นเถอะ เออประมาณเนี้ย
อืม อ่ะ
ครับ
เห็นภาพแล้วไปวางแผนกันด้วยนะคะทั้งในส่วนของฟิวเจอร์แล้วก็รวมไปถึงทองคำด้วยช่วงนี้สนุกบอกเลยถ้ามันมีมันมีความเหวี่ยงแบบนี้มันสนุก
อืม ครับ อืม ให้มันจะเทรดเหวี่ยงเยอะเลย
ดีกว่าดีกว่าซึมซึมเศร้าๆเหงาหลับ
ฮะ
<laughs> อ่ะ
ใช่ไอ้ซื้อคือคือการเหวี่ยงวันหนึ่งขึ้นวันหนึ่งลงอะดีกว่าการที่แบบว่าไม่บวกไม่ลบหรือว่าขึ้นอย่างเดียวลงอย่างเดียวเลยนะบางทีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยบางคนก็ชอบมากกว่า
ค่ะ อืมค่ะได้ค่ะอาจารย์บีวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะ